เบิ่งครับ ตกปลาแห้ง ตึกปลาแห้งนี่ครับ
พ่อว่าบ่ให้โทรวันตัว
มาเบิ่งผลงานครับ ผลงานที่เพิ่นได้ นี่แหละครับ มีปลาบึก ก็มีปลาบึกเนาะมีปลาตอง ปลาบึก หลายเลยครับทั้งไตก็มีครับเต็มถังครับ
โอ้ เต็มเลยพี่ตัวเนี่ย
เออปิด ปิดบาดนี้ มาเบิ่ง เอาเอาขึ้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปใส่ถังนะเตี๋ย เบิ่งก่อนอยู่ในมีปลาคอ จักหน้อยก็เอาไปใส่ถังอีก อืม เฮ้ยว่าแต่ว่าวันบ่เลื่อนกันพอดีแล้วว่าซั่นว่า เอ้ย พี่ทางพี่อ้ายเพิ่นยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่อยู่ ขึ้นมาเอาขึ้นมา
เจ้าว่ามาไทยแต่ที่แรก
เห็น ปลาตองไก่ปลาบึกเห็นเบิดแล้ว ตัวละสามสิบโลนั่นเอาขึ้นมาเถอะเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ปลาบึกกับตัวสามสิบโล เว้ยแหแม่เจมเพิ่นมันข้างนอกเพิ่นซื้อแหใหม่เนาะ เขาไปเฮ็ดจังซั่นเขาลากขึ้นมาเลยข้อยเห็นในในน่ะปลาติดได้เออเขาลากขึ้นมาเลยจังซั่นน่ะแหราคาพันกว่าเออแพงๆนี่เขาลากจังซั่นล่ะเจ้าอย่าไปเฮ็ดหยังเนาะ
ลากมาหยาบ่มีตัว
บ่
ลากกันกี่ตรงมันมา
บ่มีแล้วตีนเหยียบเหยียบเอา
ลากขี้ไฟขึ้นมามันจะเป็นไง
เออฮ่า <laughs> เอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรดึกบ่
อืมเดี๋ยว
คันคันคันเรือของปอว่า